สวัสดีครับคุณท็อปสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ใส่เสื้อทีมเอเวอร์ตันมาเลยเว้ย
เสื้อ เสื้อสวย
มา
เฮ้ย
ลิเวอร์พูล
แดง
บอดสีแล้วครับพี่แหมแดงกับน้ำเงิน
เออลืม แต่เราเริ่มที่แกรนด์สแลมก่อนออสเตรเลียนโอเพ่น
เริ่มเทนนิสก่อนดีกว่า สงสัยผมว่าช่างภาพเออว่าตากล้องวันนี้ก็คงเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะเมื่อกี้ close up มาที่โลโก้อีกอะผมว่าดู
ใช่
ดูจะเยอะไปนิดนึงนะที่เอเวอร์ตันมาไม่เห็นจะจับ
พวกนี้ คือ
close up เลย
เราเป็นสื่อเราต้องมีความเป็นกลางนะเว้ย ไม่ใช่มาซี้ซั้วแบบเชียร์อะไรแบบเออ
จริงเหรอครับพี่อย่าควักเอเวอร์ตันออกมานะ
จะไปได้ยังเนี่ย
ไปไหนพี่เดี๋ยวเริ่มข่าวแรกกันเลย
การสแลมการสแล
รอบรองรอบรอง
แล้วกันแกรนด์สแลมแรกตอนนี้ก็โคจรเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศทั้งชายและหญิงแล้วครับ
ค่ะ
โดยหญิงเดี่ยวรอบก่อนรองชนะเลิศครับเริ่มกันที่เพตราควิโตวาแชมป์วิมเบิลดันเมื่อปีที่แล้วจากเช็กครับแล้วก็เป็นมือสองของโลกด้วยก็หวดเอาชนะซาร่าเอลานีมือ สี่สิบแปด ของโลกจากอิตาลีไปได้สองเซตรวดครับหกต่อสี่ทั้งสองเซตครับ เป็น นักเทนนิสถนัดซ้ายด้วยครับแล้วก็รูปร่างสูงใหญ่ทีเดียว โดยควิโตวาครับจะผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกไปพบกับสาวสวยครับมาเรียชราโปวาครับ
โอ้โห
เสียงยังดังเหมือนเดิมครับสำหรับชราโปวาครับ เป็นอดีตแชมป์เมื่อปี สองพันแปด ด้วยแล้วก็เมื่อวานก็เอาชนะเอคาทารีนามาคาโรวามือ ห้าสิบหก ของโลกเพื่อร่วมชาติไปสองเซตรวดครับหกต่อสองและหกต่อสามครับ
ดังจริงนะ
หมายถึงเสียงลูกเทนนิสหรือว่าเสียงของชราโปวาครับพี่
เสียงจะดัง เสียงจะดังจริงอ่ะ แล้วดังทุกโอ้โหดังทุกช็อต
ทุกช็อตจริงๆช็อตง่ายๆยังดังฮะก็ถือว่าเป็นการ rematch แล้วก็เป็นการล้างตาของชราโปวาหลังจากที่เมื่อปีที่แล้วแพ้ให้กับควิโตวาในวิมเบิลดันด้วย ส่วนชายเดี่ยวครับก็เป็นทางด้านของแอนดี้เมเร่ครับรองแชมป์เก่าแล้วก็มือสี่ของโลกจากสกอตแลนด์ก็เอาชนะทางด้านของเคอินิชิโกริมือยี่สิบสี่ของโลกจากญี่ปุ่นไปได้สามเซตรวดหกต่อสาม หกต่อสามและหกต่อหนึ่งครับ โดยเมเร่จะผ่านเข้ารอบไปพบกับคนนี้ครับโนวัคยอโควิชครับมือหนึ่งของโลกจากเซอร์เบียที่เอาชนะทางด้านของดาวิดเฟเรมือห้าของโลกจากสเปนไปได้สามเซตรวดหกต่อสี่ เจ็ดต่อหกไทเบรกเจ็ดต่อสี่และหกต่อหนึ่งครับ ส่วนรอบรองอีกคู่นึงครับราฟาเอลนาดาลจะพบกับโรเจอร์เฟเดอเรอร์ชายเดี่ยวนี้ต้องบอกว่า หนึ่งถึงสี่ ของโลกเข้าไปพบกันเองหมดนะครับในการแข่งขันรายการนี้ครับก็ถือว่าต้องดูครับยอโควิชจะสามารถป้องกันแชมป์รายการนี้ได้หรือไม่ด้วยขณะที่หญิงเดี่ยวคิมคลายสเตอร์แชมป์เก่าก็ผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกไปพบกับวิกตอเรียอาซาเรนกาจากเบลารุสด้วยครับ
ตัวเต็งเลยนะ อืม
ครับ
แล้วก็ข้ามไปถึงแอฟริกันเนชั่นคัพเลยไหมฮะเอาข่าวนี้ก่อนใช่ไหม
ยังยังยังข่าวสองเป็นข่าวลิเวอร์พูลอย่าอย่า
<laughs> รีบเลยรีบแหมนานๆจะเข้ารอบสักทีถ้วยมิกกี้เมาส์
จะใส่มาทำไมไม่เล่าให้เขาเนี่ย
ให้เกียรติหน่อยให้เกียรติแต่ว่าใส่เสื้อแต่ว่าภาพก็
อ๋อ
ผ่านๆมันไปเอาเริ่มเริ่ม
ดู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 ภาพไม่ต้องดู
ดู
เอาพาไปเลยพาไปเลยพาไปเลย
หน้าผม ดูดูภาพลิเวอร์พูลเลยเมื่อคืนนี้
มัวแต่คุยอยู่นั่นแหละ
นี่ครับอ่ะ
เออ
ครับ <laughs> เป็นเกมรอบรองนัดที่สองครับลิเวอร์พูลก็เปิดแอนฟิลด์พบกับแมนซิตี้ครับ นี่ตรงนี้ครับซิลวาไหลมาให้กับไนเจลเดยองซัดด้วยขวาเหมือนจังหวะจะลื่นล้มฮะแต่ว่ายังเข้าไปครับผ่านเปเป้เรน่าแมนซิตี้ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้
นานๆยิงทีนะ
นานๆยิงทีแล้วก็มาถึงจังหวะที่แดเนียลแอคเกอร์ครับเปิดไปถูกทางด้านของไมก้าริชาร์ดครับเป็นแฮนด์บอลแล้วก็เป็นหน้าที่ของสตีวี่จีครับซัดจุดโทษเป็นนัดที่สองติดต่อกันด้วยครับ นัดแรกเขาก็เป็นฮีโร่ยิงประตูชัยจากลูกจุดโทษด้วยครับ
คือลูกเนี้ยมัน ball to hand บอกตรงนะ
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรครับกรรมการตัดสินไปแล้วครับจบไปแล้วมันจบไปแล้วครับ
ครับ
ครึ่งหลังครับนาทีที่หกสิบเจ็ดครับนี่
เนี่ยฮะก็ไม่ยอม
กองหลังลิเวอร์พูลไม่รู้ปล่อยมาได้ไงครับหลุดมาถึงเอ็ดดินเซโก้ลูกนี้ครับยิงง่ายๆที่เสาสองแมนซิตี้นำห่างเป็นสองต่อหนึ่งครับ
โอ้โห
แต่ว่าจากนั้นนาทีที่เจ็ดสิบสี่ครับเจอทีเด็ดของเดิร์กเขาครับเลี้ยงทะลุจาก ริมเส้นเข้าไปครับแล้วก็ทำให้นี่ครับเปิดไปให้เบลลามี่ทำชิ่งกับเกรนจอห์นสันครับลูกนี้
โอ้โหสวยฮะ เออลิเวอร์พูลเล่นบอลอย่างนี้เป็นด้วยเว้ย
อ้าวใจเย็น
อันนี้ธรรมชาติของเขา
ธรรมชาติเมื่อหลายสิบปีที่แล้วฮะแล้ว
เฮ้ย
กลับมาแล้วกลับมา
ก็ตีเสมอเป็น
โอ
แล้ว
สองต่อสองครับ
้
รวมผลสองนัดลิเวอร์พูลก็ผ่านเข้ารอบด้วยประตูรวมครับสามประตูต่อสองไปพบกับคาร์ดิฟซิตี้ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่สนามเวมบลีย์ซึ่งถือเป็นการเข้าชิงบอลถ้วยครั้งแรกของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพเมื่อปี สองพันหก แล้วก็ถือว่าเป็นการผ่านเข้าไปที่สนามเวมบลีย์ครับเป็นครั้งแรกหลังจากที่พ่ายแมนยูใน
โอ้เลยฮะ
เอฟ เอ คัพเมื่อปี สองพันหก
อ๋อ
ครับ
ก็เป็นว่าที่แชมป์อ่ะพอเจอคาร์ดิฟก็ต้องยอมรับเป็นต่อ
ใช่ใช่เป็นต่อเป็นต่ออีกแล้วมีอะไรกับเป็นต่อ
ใช่ไหมฮะ อ่า เป็นต่อแต่ไม่เกี่ยวอะไรกับช่องสาม
ไม่เกี่ยวนะเห็นบ่อยเดี๋ยวจะโดนเลยเนี่ย
อ่ะมาอีกมาอีก
มาอีกหนึ่งรายการแอฟริกันเนชั่นคัพเมื่อวานที่ผ่านมาก็มีเกมระหว่างแซมเบียกับลิเบียครับนี่ก่อนเกมก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักฮะแล้วก็ต้องมีการเช็ดน้ำแล้วก็ไล่น้ำจากสนามออกไปด้วย
ครับ โอ้ฝนตก โอ้โหคนดูไม่มีเลย
เป็นนัดที่สองของกลุ่ม เอ ครับแซมเบียก็พบกับลิเบีย เริ่มเกมเป็นแค่ห้านาทีจังหวะนี้ครับเป็นลูกยิงของอาเมดซาดครับ ยิงให้ลิเบียขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับ
ลิเบียนะ
ลิเบียฮะ
โอ้โห
แต่ว่าจากนั้นครับนาทีที่สามสิบครับก็เป็นทางด้านของเอ็มมานูเอลมายูกาครับวอลเล่ตามน้ำตรงนี้สวยงามทีเดียวครับ
เอ้ย
ตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ไปเล่นยิมเลยมั้ยไป
รายการนี้จะมีเห็นท่าดีใจแปลกๆด้วยนะถ้าเราสังเกตดูนี่เยอะ
อ้าวฟาวไหมครับพี่
นี่ฟาวครับลูกนี้ฮะแล้วก็เป็นอาเมดซาดครับลูกนี้กองหลังจับบอลไม่ดีฮะ ก็ล็อกสองจังหวะแล้วก็ยิงด้วยขวาเข้าไปครับ แต่ว่านาทีที่ห้าสิบสี่ครับแซมเบียก็ตีเสมอได้สำเร็จครับจากลูกโหม่งของคริสคาทองโกครับจบเกมก็เสมอกันไปสองประตูต่อสองส่วนผลอีกคู่ครับอิควาทอเรียลกินีครับเอาชนะเซเนกัลไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็มาต่อกันที่ผลฟุตบอลโคปาเดลเรย์ของสเปนรอบแปดทีมสุดท้ายนัดที่สอง ทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับเสมอกับเรอัลมาดริดไปสองประตูต่อสองรวมผลสองนัดบาร์ซ่าเข้ารอบด้วยประตูรวมสี่ประตูต่อสาม
ฉิวเฉียด
อีกคู่ครับมายอร์กาแพ้กับบิลเบาศูนย์ต่อหนึ่งครับรวมผลสองนัดบิลเบาเข้ารอบด้วยประตูรวมสามประตูต่อศูนย์แล้วก็ปิดท้ายกันที่ฟุตบอลโคปาอิตาเลียรอบก่อนรองชนะเลิศคีเอโวแพ้กับเซียนาศูนย์ประตูต่อหนึ่งแล้วก็อีกคู่นาโปลีชนะอินเตอร์มิลานไปสองประตูต่อศูนย์ครับ
อืม
แล้วก็มาลาท้ายข่าววันนี้ครับก็เป็นเรื่องราวของฟุตบอลเหมือนกันแต่ว่าเป็นการจัดสนามแปลกๆที่นอร์เวย์ครับเป็น
มีอะไรฮะ
การแข่งขันของ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแปลกๆอีกแล้ว
สถานีโทรทัศน์อีกรายการหนึ่งนี่สนามมันจะลาดเอียงครับพี่กนกคอยดูดีๆเป็นการแข่งขันซึ่งจัดโดยรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งของนอร์เวย์ด้วย
โอ้นี่เอียงมากเลยนะ
ไม่ได้ถ่ายเอียงนะฮะไม่ได้ถ่ายเอียงนะครับ
เล่นอยู่แบบที่ลาดเชิงเขาอย่างนี้ใช่ไหม
นี่ดู ประมาณอย่างนั้นฮะ control นี่ยากมากลูกฟุตบอล ล้มกลิ้งล้มหงาย นี่
ดู
ดูครับ นี่ ลำบากเหนื่อยอะดูแล้วเหนื่อยมากอะยิ่งกว่าเล่นบนทรายอีกครับ
โหแล้วนี่คุณพี่อายุมากแล้วด้วย เลี้ยงเลี้ยง
ไหวไหมพี่ถ้าเกิดให้ให้ไปเล่นบอลอย่างนี้สนามอย่างนี้
ท็อปเอาอะไรมาให้ดูไม่รู้
เอ้า
หลายวันนี้จริงๆนะเอาอะไรมาให้ดูก็ไม่รู้นะจริงๆนะโสพลผมไม่อยากจะพูดนะ
โอเคพรุ่งนี้
อ่ะดูสิ
พรุ่งนี้ทีมงานรู้ใจพี่กนกได้จัดให้เต็มๆเลยพี่
เอาอะไรมาให้ดูเนี่ยแบบแล้วยังมาถามอีกไหวไหมพี่กนกก็เล่นแบบนี้ โอ้ แต่ก็จะไปเล่นอย่างนี้เนี่ย
โอเคพี่เดี๋ยวก่อนเข้าหน้าผมลาเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องเห็นหน้ากันอีก
เอาดูดิ เพื่ออะไรไม่ไม่ทำเพื่ออะไรเนี่ย
นี่ความแปลกใหม่แล้วก็ความท้าทายของฝรั่งเขาบ้านเราถ้าเกิดมีจัดได้บ้านเราก็มีแปลกๆเยอะไงกีฬา
โอ้
ไม่ชอบเหรอคะ
ไม่ชอบมันแบบ มันไม่ได้ประโยชน์อะไรมันไม่ได้เป็นสากล
คือไม่ คือไม่ชอบตั้งแต่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาแล้วป่ะ
ไม่ไม่เกี่ยวหรอกมีส่วนนิดนึง
ไม่เกี่ยวใช่ไหมพี่ ไม่ส่วนนิดนึง
อันนี้จากอะไรนอร์เวย์
ครับ นอร์เวย์นอร์เวย์
นอร์เวย์เอาเอาเอา
เป็นทีวีช่องหนึ่งของเขารายการทีวี
เอาสนุก
สนุกไปขำๆไป นี่เขาหัวเราะเห็นเปล่าพี่ ทีหลังทีหลังหันมา
เป็นกำลัง
ไม่ได้
ถามคนนี้เดี๋ยวผ่านไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ที่หัวเราะไม่ได้หัวเราะภาพนะ
หัวเราะหัวเราะแก
เป็นกำลังใจให้
ครับสู้ๆพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันพี่
ไปไปไป ไป
ขอบคุณคุณท็อปค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวกลับมาพบน้องกัน
น้องการค่ะ
ช่วงหน้าเชิญครับ